ดวงดีทำนายฝัน ฝันเห็นทุเรียน ฝันเห็นทุเรียน หรือฝันว่าได้กินทุเรียน ทำนายว่า คุณจะหมดเคราะห์ หรือหายจากโรคภัยไข้เจ็บ ถ้ามีคดีความ จะชนะศัตรู หากในความฝัน ทุเรียนที่คุณเห็นนั้น เป็นทุเรียนที่สุกกำลังดี สีเหลืองดูน่ากิน แสดงว่า สิ่งที่คุณมุ่งหวังเอาไว้ หรือในบางรายที่ได้ลงทุนเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นกิจการหรือธุรกิจ จะได้ผลกำไรตอบแทน หากในความฝัน คุณแค่อยากกินทุเรียน และได้กินทุเรียนสมดังใจ แสดงว่าสิ่งที่คุณปรารถนาเอาไว้ จะได้ดั่งใจ เหมือนที่คุณได้กินทุเรียน ฝันเห็นทุเรียน ดวงความรัก ทำนายว่า หากใครที่ต้องการจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ ขอให้พินิจพิจารณาดูให้ดีเสียก่อน สำหรับคนมีคู่ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณมีความสุขมากๆ ฝันเห็นทุเรียน ดวงการเงิน การงาน ทำนายว่า ด้านการเงิน อีกไม่นานการเงินของคุณจะมั่นคง และดีขึ้นกว่าเดิม แต่ก็อาจมีรายได้หายไปบ้าง ยังพอมีกินมีใช้ ด้านการงานของคุณในช่วงนี้ อาจจำเป็นต้องใช้การเจรจา จึงจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หากติดขัดหรือมีอุปสรรค ก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้อย่างราบรื่น อย่างไรก็ตาม คำทำนายก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมชีวิตเรา แต่เราควรเลือกปฏิบัติสิ่งที่ดีควบคู่กันไป จึงจะส่งเสริมกันให้เจริญเกิดผลมากขึ้น สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีดวงที่ดีและโชคดีกันทุกคนค่ะ